โอเคค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้คือเราก็จะมาตกแต่งที่ปราสาท Nether กัน แล้วก็เราก็ได้ไปทำนอกรอบมาแล้ว นี่ อ้าวลืมเก็บปลา นี่ อันนี้นะทุกคน เอ้ย
โยนปลามาให้กับ
เอ้ยเสียงปลากระโห้ทุกคน ตอนนี้เราเตรียมอันนี้มา เพื่
cobblestone
อแบบดูว่าปลากระโห้อยู่ไหน
พี่แตมห ยิบธนูของแตมไปเหรอ
ใช่ อุ้ยทุกคนดูสิ เห็นปะ
มันอันตราย
ตรงนั้นอะ คือมัน ใช่ มันอันตรายมาก งั้นเรารีบไปที่ปราสาทกัน ตรงนี้นะคะ เป็นปราสาทของ Nether อุ้ย
อุ้ยเจอปลากระโห้
มันอยู่ไหน
นี่ อยู่ตรงนั้น
แต้มขอยิง แต้มขอยิง
ปัง
อุ้ย อุ้ย อ๋อ ตกใจ
ยา
โอเค เราจะมาตกแต่งกัน เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกก่อน เฮ้ย กัปตันขุดดีๆ เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นอันนี้เปล่า โอเค ตรงนี้ก็ทำเป็นทางเข้าก่อน ทำเป็นทางเข้าดีๆก่อน
พี่จำลงหน่อย
ชึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงปลากระโห้
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะทำกัปตันทำทางมานี่ดิ ทุกคนก็มันก็อาจจะน่า อุ๊ย แต่ว่า
กัปตันเจอแห่งสามแล้ว
งั้นเดี๋ยวค่อยไป มานี่ก่อน มาทำอันนี้ เฮ้ย กัปตัน เฮ้ย เสียวมากเลยทุกคน ชึบ โอเค ทำอย่างนี้ละ เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน เสียงปลากระโห้อีกแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนวะทุกคน โคตรน่ากลัว กัปตันมา นี่ เราก็จะตกแต่ง อุ๊ย ตกใจ เราก็จะตกแต่ง Nether ไปนะคะทุกคน คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนดู เพราะว่าเราทำสุดฝีมือนะคะทุกคน อุ๊ย เสียงโคตรน่ากลัวทุกคน
อย่าบอกว่าจะแบ่ง3ชุดไง
เดี๋ยวนะ แล้วจะทำตรงนั้นทำไมวะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เราต้องทำอย่างนี้ให้กัปตัน โอ้ไม่นะ เหมือนเราจะเห็นตัวอะไรแล้ว อุ้ยกัปตันเดี๋ยว คือถ้าทำอย่างนั้นน่ะ กัปตันยา คือทำแค่สูง2บล็อกแล้วไอ้ตัวนั้นมันจะเกิดเหรอ
อะไร ตัว
ตัวนั้นน่ะ
ปัก
ตัว skeleton น่ะ
Wither ก็เกิดไง
ไม่เกิน มันสูง3บล็อก มันสูง2บล็อกครึ่งกัปตัน เอาใหม่ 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 กัปตันทุบ
ต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมศูนย์บล็อก 0.5 ใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวแตมทำเอง เดี๋ยวแตมขึ้นไปสูง4บล็อกให้ โห ต้องเริ่มทำใหม่หมดเลยทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าคลิปนี้ใกล้ถึง 15 นาทีเมื่อไหร่เดี๋ยวแตมจะตัดให้มัน เอ้ยไม่ใช่ตัดสิ หมายถึงแบบ
ทำให้มันยาวมากขึ้นมากที่สุด
ไม่ หมายถึงแบบว่า
เกือบตกแล้ว
เดี๋ยวแตมจะไปทำนอกรอบมาอีกนะทุกคน เอากัปตันหาย ทุกคนกัปตันหาย
หายไปไหนอะ
โอเค นี่ กัปตันหลุดเหรอ
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
โอเค ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้มี2ตัวเห็นไหมทุกคน 3ตัวเลยด้วยซ้ำ ตรงนี้ มันน่าจะเห็นเรานะทุกคน อุ้ย เห็นเรายังเนี่ย
แล้ว
มันเห็นเราแล้วทุกคน มันเห็นเราแล้วตัวเดียว กัปตันอย่า เดี๋ยวพี่ตามสู้เอง โอ้ ไม่ได้หัวนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร
จะเอาไปทำอะไร
เราจะเอาไปสร้าง
ฟังอะไร
ตัวนั้นอะ
Wither เหรอ
โห คือมันเยอะมากทุกคน
มันดอกแพง
มันแบบเยอะมาก เมื่อกี้เห็นปะทุกคน ชึบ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 โอ้ย ก็เสียวหลังอยู่เหมือนกันทุกคน
เดี๋ยวตกมากกว่า
อุ้ยเสียหลังจริง
แล้วคุณไม่ทำให้ผมอ่ะ
เดี๋ยว
อยากมีไอ้นี่จังเลย
นี่
สโตนแวร์
เฮ้ยมีคนตามหลังเรามา นี่ ได้ยินนะ ได้ยินเอ้ยอ๋อได้ถ่าน โถ
นึกว่าดอกบัว
ถ้าเอาซะตกใจเลย
นึกว่าดอกบัว
เออคิดว่าดอกไม้เฮ้ยสเกล
Skeleton เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ Wither ใช่ไหม อุ๊ย อ๋อพี่แตม
มาเดินมาเดินมาเดินมา กัปตันมันยิง
หนู
นี่ นี่ นี่โดนไปอีกทีโอเค โหตรงนั้นเยอะมากเลยทุกคน โอ้ย
ขอโทษครับ
กัปตันทุกคนเนี่ยดูดิ กัปตันมันชอบทำกับเราแบบเนี้ย แน่
เอาอีกแล้ว จะบังทำไม
อันนี้แต้มผิดเพราะว่าแต้มบังกัปตันแต่ว่าเมื่อกี้แต้มยังไม่ทำอะไรเลยนะทุกคน
อันนี้คือร่อง มีความรู้ที่ร่องไป
โอเค แล้วก็ตรงนี้ ชึบ อ้าว
ปักท็อตเพื่อความสว่าง
ก็อาจจะปักท็อตด้วยก็ได้
เพราะว่าผมไม่รู้
เฮ้ยเราจะปักท็อตทำไม คือ
ก็ปักได้ เดี๋ยว Wither มันก็เกิด
มานี่เร็ว Wither มาเด็กมา
โอ้ย
ขอหัวหน่อยโอ้โห อยากได้หัวไม่ได้อยากได้ถ่าน อย่านะเพื่อนอย่าพ่นไฟใส่เรา โอเคแล้วก็ตรงนี้
โอ้ยมีทางไปต่อ
เคน่าจะแบบเยอะมาก
เดี๋ยวสเกลอะไรอยู่อะไรกองอยู่ตรงนั้น
แต่ว่าไม่เป็นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทุกคนเมื่อกี้ใจหาย เกือบตายอ่ะเอ้ยไม่ใช่เกือบตาย
เกือบโดนลาวา
เกือบหล่นอ่ะ คือถ้าหล่นอ่ะคือลาวาหมดเลยนะทุกคน
ชีวิตเปลี่ยน หล่นผิดชีวิตเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นเราถึงแบบอุ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ตอนนี้คือได้ยินแค่เสียงปากาโฮแล้วคือปากาโฮอยู่ไหนก่อน
หลอน หลอนปลากระโฮ
เฮ้ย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  โธ่อย่าทำให้ตกใจสิเจ้าปากาโฮ
ไม่เอานะอย่า
โอ้ย
ขอร้องขอร้อง
แล้วก็เจ้าแท่งไฟด้วย
กัปตันขอไปโลกปกติก่อนนะ
เฮ้ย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  ตกใจนะเนี่ยปากาโฮแกอยู่ตรงไหน คือทุกคนอาจจะแบบ อุ๊ย ทุกคนอาจจะรำคาญว่าเราพูดปากาโฮบ่อยจังนี้ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า เรากลัวจริงๆทุกคน
ปลา กระโห้กำลังมาหาผม แล้วผมกำลังย้ายไปบ้าน
ตอนนี้กัปตันก็กลับบ้านกัปตันกลับบ้านไปทำอะไรอะ
ขุด cobblestone เพิ่ม
โอเคได้ แต่รู้สึกว่า cobblestone เราไม่พอทุกคน
อุ้ยไม่เอาละไม่เอา อยู่ในบ้านต่อดีกว่า
โอเค ก็ อาจจะมาสร้างปราสาทนิดนึงอะไรอย่างนี้ อุ้ยหมดไวมากทุกคน อันนี้คือ9ชุด 9ชุดครึ่งก็ได้ที่แต้มกับกัปตัน ทำ เพราะว่า
เดี๋ยวได้ยินเสียงโจร นั่นไงโจ
เฮ้ยกัปตัน
รมาหาแล้ว โจรมาหาแล้ว
โอ้ไม่นะ
ข่าวร้ายก็คือโจรมา เอ้าแล้วมันมีตัวอะไรนะ อยู่หน้างานมี
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
เดินออกมาดิ มันกำลังขึ้นไปด้านบน
โอ้ไม่ไม่ไม่กัปตันออก
ไม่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 
กัปตัน มันคืออ้าวโห
ปิดประตูอันหน้า
เดี๋ยวคือมันมีคำสาปด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าติด
เราต้องรอให้แบบมันหายอะทุกคน
เอาของ
ไม่คือมันช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ใกล้หมู่บ้าน NPC
แล้วก็ต้องล่อมันให้อยู่ไกลๆ
น่าจะไปถึงตรงนู้นเลยอะทุกคนแต่ว่า
ตรงที่มี creeper มั้ง
เรา
แต่เราต้องอยู่ตรงต้นไม้อะ
ทำไงดีทุกคน
แต่เราต้องหาบัว
เรายิ่งมองไม่เห็นด้วยว่าแบบ
วันนี้เป็นวันหมอก
มันทำอะไรบ้าง ไม่ใช่หมายถึงว่า
แต่ผมนอนได้
งั้นเรานอนได้ดีกว่า ตอนนี้อัดเวลา <laughs> 5 ทุ่มทุกคน คือแบบเราแบบนี่มากเอ้ยกัปตันยา
รอแล้วจ้า
เอาแล้วมันอยู่ไหน
ขอเอานมก่อน
มันอยู่ไหนอะ
อ้าว
มันไปแล้ว
เย่
โอเค เดี๋ยว
ไปอยู่ Nether หรือเปล่า
เปิดในนี้ป่ะเนี่ย โอเค
ไปอยู่ใน
เดี๋ยวเอาแมวกับตันเหยียบไปตรงนี้ก่อน เพราะว่า
บรา
เผื่อไว้ ไม่อยากให้ creeper มา
ไม
นี่ โอเค
่ ตกมาแล้ว
ไปตรงนี้ แล้วก็ แมวของ อันนี้คือแมวของแตม อันนี้ก็ แมวของตัน 2 3 ตัว แมวแตมอีก3ตัว ไป เหยียบไป นี่ อ๋อ นี่แมวแตมอยู่นี่ อันนี้ก็
แมวตัน
นี่ มาอยู่ตรงนี้ ประตูหน้า Nether เลยเพื่อน เพราะว่า
เรากลัว creeper
หน้า Nether อ่ะ คือเราจะหันหน้าไปฝั่งนู้น พอเวลาเรามา เราจะหันหน้าไปฝั่งนี้ทุกคน โอ้ย เบาๆนะเพื่อน โอเค เพื่อนอยู่ตรงนี้ ห้ามหนีไปไหนนะ
ไม่นั้น
เฝ้าประตู Nether ไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็อุ้ยตกใจผึ้ง
ผมกินปลาทู
โอ้โห ผึ้งมากินค่ะ กินถึงนี่เลยเหรอ
อ่ะ
แล้วตรงนั้นไม่มีของกินเหรอ
กัปตันยกกลับมา
โอ้ ตรงนั้นมี creeper เดี๋ยวเราจัดการ creeper ก่อน
กัปตันโก creeper
เฮ้ย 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 เดี๋ยวสัก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่
Spider ตีท่าโดน spider
โอเค ตายเพื่อน
อ้าวเจอ redstone
เมื่อกี้คือ
พี่ตามมาหากัปตันด่วน
โอเคได้ แต่ว่า คลิปนี้ พอไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย กัปตันลง Nether ไปแล้ว เอ้ย กัปตันลงถ้ำไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องแมว บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย